สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยเรื่องการเลือกสถาบันสอนภาษาให้ถูกใจและถูกต้องกับวัตถุประสงค์ในการไปเรียนต่อนิวซีแลนด์ของนักเรียนกันค่ะ หลายคนจะมีความสงสัยว่าเราจะเลือกสถาบันสอนภาษายังไงดีในเมื่อสถาบันสอนภาษาในนิวซีแลนด์เนี่ยมีเยอะมากนะคะ เราจะเลือกยังไงดี วันนี้นะคะก็มีเทคนิคนะคะในการเลือกสถาบันสอนภาษามาให้ทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะเลือกสถาบันสอนภาษานะคะ นักเรียนจะต้องวัตถุประสงค์ก่อนนะคะ ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยไปเรียนภาษาเพื่ออะไรค่ะ แน่นอนว่าหลายคนไปเรียนภาษาเพื่อพัฒนาภาษาอังกฤษค่ะ แต่ว่าการพัฒนาภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะมีอยู่หลายแบบแล้วก็หลายระดับนะคะ อย่างเช่นบางคนเนี่ยต้องการพัฒนาภาษาอังกฤษเพื่อที่จะเข้าเรียนต่อในระดับปริญญาตรี ปริญญาโทนะคะ หรือปริญญาเอกค่ะ เพื่อเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยต่อไป บางคนนะคะต้องการพัฒนาภาษาเป็นแบบทักษะทั่วไปค่ะ เน้นการสื่อสาร communication skill นะคะ ต้องการฟังพูดอ่านเขียน ต้องการให้ได้คล่องไปสังสรรค์กับเพื่อนได้นะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ บางคนนะคะต้องการที่จะ เน้นเรื่องการสอบแบบ TOEIC นะคะ IELTS หรือว่าการสอบแบบ Cambridge ก็เพื่อที่จะแบบยื่นเพื่อ ทำงานต่อไปในอนาคตค่ะ วัตถุประสงค์ของแต่ละคนเนี่ยความสำคัญนะคะ ที่จะเป็นตัวในการที่เราจะเลือกว่าสถาบันสอนภาษาแบบไหนที่เหมาะกับเราค่ะ ถ้าเราจะแบ่งสถาบันสอนภาษานะคะของนิวซีแลนด์เนี่ยก็เราก็จะแบ่งหลักๆเป็น 3 ประเภทค่ะ ประเภทที่1นะคะก็คือศูนย์ภาษาในมหาวิทยาลัยค่ะ ก็จะเป็นศูนย์ภาษาที่อยู่ในมหาวิทยาลัยทั้ง 8 แห่งนะคะของนิวซีแลนด์เลยนะคะ ซึ่งจะเน้น นักเรียนนะคะที่มีระดับภาษายังไม่ถึงนะคะ อย่างเช่นว่าเรียนต่อปริญญาโทต้องใช้ IELTS 6.5 แล้วสอบได้ 6 ก็ต้องไปเรียนเข้าไปเรียนคอร์ส เพื่อที่จะ pathway เข้าเรียนต่อไปในมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งถ้าเรียนที่สถาบันเหล่านี้แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องสอบ IELTS แล้วนะคะ อย่างเช่นเราได้ใบตอบรับนะคะ เรียนต่อปริญญาโทนะคะ ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในนิวซีแลนด์แล้วเนี่ย แต่ภาษาอังกฤษเราไม่ถึง เราก็มาเรียนภาษาที่ศูนย์ภาษา หลังจากนั้นเราก็จะสามารถ pathway เข้าไปได้เลยนะคะ ซึ่งมหาวิทยาลัยศูนย์ภาษาในมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการกำหนดระดับค่ะ นักเรียนจะต้องมีระดับ ภาษาเนี่ยพื้นฐานมาอย่างน้อยแล้ว เทียบเท่า IELTS 4.0 4.5 นะคะ เป็นอย่างต่ำนะคะ ก็คือจะต้องมี ระดับภาษาอังกฤษแล้ว ถ้ายังไม่มี ระดับไม่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษเลย ก็จะต้องไปเรียน สถาบันสอนภาษาข้างนอกที่ไม่ใช่ศูนย์ภาษาในมหาวิทยาลัย หลักสูตรที่สอนนะคะในสถาบันสอนภาษาที่เป็นศูนย์ภาษาของมหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะเน้นพวก academic English นะคะ เน้นการเขียนเพื่อการเรียนต่อ มหาวิทยาลัยนะคะ ทักษะในการเรียนต่อไม่ว่าจะเป็นการนำเสนองาน presentation การเขียนงานวิจัยนะคะ การเขียนยังไงที่ไม่ใช่เรียกว่าการลอกผลงาน plagiarism นะคะ ก็คือจะเน้นเรื่องสำหรับการเรียนต่อเป็นทักษะนะคะ ในการเรียนต่อภาษาอังกฤษที่ต้องใช้ในการเรียนต่อมหาวิทยาลัยค่ะ อันนี้แบบที่1นะคะ คือศูนย์ภาษา ของมหาวิทยาลัยทั้ง 8 แห่งในนิวซีแลนด์เลยค่ะ ไปแบบที่ 2 นะคะ ก็คือจะเป็นสถาบันสอนภาษาใน Polytechnic นะคะ เหมาะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้มีเป้าหมายที่จะเรียนต่อเพื่อเข้าไปในมหาวิทยาลัยทั้ง 8 แห่ง แต่ก็อาจจะเรียนต่อในระดับปริญญาตรีหรือปริญญาโท เพราะว่าใน Polytechnic อะ institution ของนิวซีแลนด์เนี่ยนะคะก็จะมีระดับปริญญาตรีปริญญาโทอยู่นะคะ ก็คือจะสามารถเข้าไปเรียนในหลักสูตรที่เรียกว่า NZ FELS ซึ่งเป็นหลักสูตรที่สามารถเรียนต่อเข้าคอร์สหลักหรือเรียกว่า mainstream course เข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็ ความพิเศษของมันก็คือด้วยความที่ว่า institution ของนิวซีแลนด์เนี่ยจะเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐ ดังนั้นพวกสิ่งอำนวยความสะดวกของห้องสมุดจะใหญ่โตสวยงามมากไม่ต่างกับมหาวิทยาลัยเลยนะคะ แล้วก็มีแบบโรงยิม มียิม มีห้องอาหาร มีแบบเหมือนมหาวิทยาลัยค่ะ คือมีความใหญ่โตหรูหราอลังการนะคะ ก็ มี facilities ที่ใหญ่โตนะคะ และพิเศษก็คือมีแบบ general English นะคะ หรือว่าเป็นภาษาอังกฤษทั่วไปที่สามารถรับนักเรียนได้ตั้งแต่ basic เลย นักเรียนที่ไม่สามารถได้ภาษาอังกฤษเลยพูดไม่ได้เลยนะคะ ก็สามารถเข้าไปเรียนในศูนย์ภาษาหรือสถาบันภาษาของ institution หรือ Polytechnic นี้ได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเรียนเลื่อนระดับขึ้นไปนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจจะเรียนต่อ mainstream course เนี่ย ก็เข้าไปได้สมัครไปได้เลยเหมือนกันนะคะ โดยที่ไม่ต้องสอบ IELTS เหมือนกันเลยนะคะ หรือจะไปแค่แบบไปโรงเรียนภาษา เฉยๆก็ได้ คือไม่ได้หวังจะเรียนต่อ แต่ว่าอยากจะไปเรียนภาษาเพื่อพัฒนาภาษา แล้วก็อยากจะได้feel แบบมีเพื่อนที่เรียนใน สาขาวิชาต่างๆ ในสถาบันนั้นนะคะ ก็เลือกแบบนี้ค่ะ ศูนย์ภาษาหรือสถาบันภาษาใน Polytechnic หรือสถาบันของรัฐบาลค่ะ ต่อไปค่ะแบบที่ 3 ค่ะ แบบสถาบันสอนภาษาเท่านั้นที่สอนภาษานะคะของเอกชนทั่วไปนะคะ ซึ่งข้อดีก็คือจะไม่ใหญ่ ไม่ได้ใหญ่มาก ความไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยก็จะมีความใกล้ชิดสนิทสนมและการดูแลเป็นอย่างดีนะคะ หลักสูตรของสถาบันสอนภาษา เอกชนทั่วไปเนี่ยคือจะเน้นสอนภาษาค่ะ จะเน้นสอนภาษาอังกฤษทั่วไป นักเรียนที่ไม่มีพื้นฐานเลยก็เข้าเรียนได้ และก็จะมีหลักสูตรแบบ Academic English มี TOEIC มีคอร์ส IELTS มีคอร์ส Cambridge มีคอร์สแบบหลาย ๆ คอร์สอะค่ะแบบBusiness English อย่างเงี้ยค่ะ คือมีหลาย ๆ แบบที่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ ให้นักเรียนเลือกค่ะ หลายคนที่เน้นการเรียนภาษาเพื่อที่จะพัฒนาภาษาทักษะต่างๆ แบบนี้นะคะก็จะชอบนะคะ ก็คือจะมีเพื่อนจากหลากหลายชาติเลยนะคะ แล้วก็แบบนี้เขาจะชอบทำกิจกรรมร่วมกัน มีกิจกรรมทุกวันศุกร์นะคะ มีการ พาไปเล่นวอลเลย์บอล พาไปชายหาด พาไปกินพิซซ่า พาไปช้อปปิ้งค่ะ หรือแม้แต่แบบ happy hour นะคะ ไปบาร์อะไรเงี้ย ก็คือมีการเขาเรียกว่าเน้นการเข้ากิจกรรมทำให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกฝนทักษะนะคะ การสื่อสารกับเพื่อนนะคะ นักเรียนที่ไปเรียนเนี่ยก็จะชอบนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ว่าไม่ได้ใหญ่เกินไปนะคะ ดังนั้นการดูแลค่ะจะใกล้ชิด เจ้าของโรงเรียนรู้จักนักเรียนทุกคนอย่างเงี้ยนะคะ เจ้าหน้าที่โรงเรียนจะรู้จักนักเรียนนะคะ แล้วก็มีการช่วยเหลือนักเรียนได้ เต็มที่นะคะ เพราะว่าทุกคนในโรงเรียนรู้จักกันหมดนะคะ ก็ สำหรับนักเรียนที่ต้องการไปเรียนภาษาเน้นๆเลยค่ะ ก็เป็นสถาบันสอนภาษาได้ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะไปเรียนภาษาที่นิวซีแลนด์นะคะ ก็ปรึกษาครูอ้อนก่อนได้นะคะ ก็เราก็จะมาวางแผนกันนะคะว่าจุดประสงค์ของนักเรียนคืออะไร เป้าหมายของนักเรียนคืออะไร ลักษณะนิสัยของนักเรียนเป็นอย่างไรนะคะ เมืองที่ต้องการไปเรียนที่ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของนักเรียนเนี่ยเป็นอย่างไร เราก็จะมาวางแผนทีละคนค่ะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยไปเรียนที่นิวซีแลนด์ได้อย่างมีความสุข สุขใจ สุขกายนะคะ แล้วก็ได้รับผลลัพธ์ด้านภาษาแบบแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ